สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาเป็นเพศเลยได้ค่ะเด้อ ว่าแต่พ่อที่ฉันพอดีพ่อฉันฝากมาให้นี่เบื้องแน่พ่อฉันฝากอันนี้มาให้พักเกษตรพ่อฉันดีมากเลย อืม ฝากเกษตรพักเกษตรมาให้นี่แหละจ้าฉันจะกินเลยได้อจ้า กินคำใหญ่ๆเบาพื้นคน ลูกอีนี่ติดโควิดบักนี่ติดโควิดอีนี่ติดโควิดบักนั่นติดโควิดอีนี่เป็นนี่อีนั่นเป็นนี่บักนี่เป็นนี่ไรบักนี่ทุกข์บักนี่ยากบักนี่บ่มีเงินบักนี่มีเงินเย้ย นะ สมอพื้นคน คำใหญ่ๆครับผมว้าย อืม อืมอืม อืม อืม ผักเกษตรมาตรบ้าน ตะกาฬสินธุ์พอฝากมาให้แซ่บ
สดคำใหญ่หลายเผ็ดเด้อเจ้า ขมบ่
อืม ซุ่มเบาพื้นก้น เบาพื้นก้นน้ำกินเขามันได้มันแซ่บกัดซุ่มมักเบาพื้นก้น รู้หมดเรื่องราว ลูกเต้าผู้ใดเป็นใดผู้ใดลูกเจ้าของมันดีหมดทุกอย่าง อืม อืม
ตำเอง
อืม
น้ำตำปากเด้
อืม อืม ครับ อืม
ไผตำ
กู้ตาม เมื่อพอดี
ปูอัดก็มีข้าวปุ้น
อืม ผักเกษตร
ไม่ใช่
บ่นี่ไหมผักเกษตรไหมอันนี้ผักขา
โอ้ ผักขาคนละอย่าง
ผักขาผักเกษตร <laughs> ขอเผ็ดได้ไหม อืม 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 มาโซบ้าเลย อืม จับอีเละ